สวัสดีครับพบกับช่องกบวน ชาแนล นะครับ วันนี้กบวนเอาปลาเสร็จแล้วก็ มาม่วนๆนะครับเล่นม่วนๆนะครับเล่นสนุกม่วนกันไปนะครับ นะครับ <laughs> ม่วนๆนะครับม่วนๆครับสนุกสนุกครับเอาปลาเบิดแล้วเด้อครับบัดนี้ครับก็ถือว่า คุ้มค่านะครับเผาปลากินแล้วก็ รอรอไปชมอะครับอ่าการเผาปลากินนะครับผมว่าก็สิเฮ็ดเป็นคลิปเป็นคลิปไปนะครับนะครับ นะครับม่วนๆกันนะครับ นะครับนี่ครับมีตี ชาแนล เราก็มาถ่ายคลิปนำนะครับ นะครับกับอ่าเอากับน้องซ้ายครับเลยน้องซ้ายก็ หาปลากันนะครับเลยครับ เอาเบิดเลยนะครับปลาครับ ถือว่าคุ้มนะครับเอาสาหาร้อยนะครับถือว่าคุ้มค่านะครับ แต่ปลาจะตัวใหญ่เด้อครับปลาครับ ชมไปนำกันเลยนะครับนะครับเล่นเล่นในพร้อมนะครับม่วนๆนะครับสนุกสนุกครับอ่าวันหยุดสงกรานต์นะครับ นะครับ <laughs> ชมกันนะครับแล้วครับแล้วครับ <laughs> โอ้ครับ แล้วครับ บอกเลยว่า สุดยอดนะครับสงกรานต์ปีนี้ครับวันหยุดครับสงกรานต์ปีนี้นะครับ นะครับเล่นไปน้ำเอาปลาไปน้ำนะครับ อ่าม่วนๆกันนะครับม่วนๆครับสนุกสนุกครับนะครับ นะครับปลายังเหลือนะครับปลาครับเอาบ่เบิดนะครับเพราะว่าขี้ตมหลายนะครับ ตมหลายยังขนาดนะครับขี้ตมครับเพราะว่าเอาบ่เบิดนะครับ อ่าปล่อยแล้วเราก็สูบน้ำลงไปต่อนะครับ เอาปลาไปต่ออีกครับอ่าปีหน้าก็มาว่ากันใหม่นะครับ ครับ ลำนี้ถือว่าคุ้มแล้วนะครับถือว่า ได้อยู่ได้กินแล้วนะครับสงกรานต์ครับ <laughs> ขี้ตมไปนำนะครับ ไม่ได้เล่นขี้ตมโดนนะครับผมวันไม่ได้พอขี้ตมโดนแล้วนะครับ เลย เอาอย่างน้อยนะครับ ปีนี้ครับเอาอย่างน้อยครับเล่นขี้ตมนะครับ ผมว่าก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ติดตามกบอ้วนที่ชมกบอ้วนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กบอ้วนด้วยเด้อครับเพื่อกำลังใจให้กบอ้วนในคลิปต่อไปนะครับ ครับมื้อนี้เอาปลาเสร็จแล้วก็มาม่วนๆสนุกกันครับ ม่วนกันได้อครับ เราก็จะไปกินปลานะครับไปครับเผาปลาเสร็จแล้วครับก็จะไปกินปลานำกันเด้อครับ ส่ำนี้เด้อครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆเด้อครับ